สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับวันที่ สิบสองนะครับวันที่สิบสอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพศกับมีแนวทาง เพื่อนบ้านนะครับตำลาวของเซียนใหม่มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับ เป็นยังไงน้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคหมานนำเซียนเพิ่นบ่ครับ สำหรับสองรอบที่ผ่านมาคือ วันจันทร์วันพุธครับ แต่ว่าก็คิดว่าพี่น้องอาจสิบ่เห็นนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็น Facebook หรือ YouTube ในช่องของพศก็รู้สึกว่า เพิ่นสิปิดหูปิดตาหรือจังได๋เนี่ยนะครับเพราะว่า พี่น้องเขามาเบิ่งน้อยหน่อยนะครับ บางครั้งถ้า บ่มีการแนะนำหรือว่าทาง Facebook บ่แนะนำหรือ YouTube บ่แนะนำก็คนก็เห็นหน่อยนะครับ พี่น้องอาจสิบ่เห็นเพราะว่าก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับบอกว่าบ่เห็นตัวเลขของเซียนใหม่ว่าซั่นครับ คือจริงๆตัวเลขของเซียนใหม่ก็คือพศเป็นผู้นำเสนอนะครับพศเป็นผู้นำเสนอตัวเลขแนวทางของเซียนใหม่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเพราะว่า เซียนเพิ่นบ่สะดวกที่สิมานั่งให้แนวทางนะครับเพิ่นก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาให้พศเป็นคนนำเสนอให้นะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ที่ถามว่าเซียนใหม่มันผู้ใดครับ เซียนใหม่ก็ เพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัวตนนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ มีหยังพศก็เป็นผู้นำเสนอให้เพิ่นนะครับ ตัวเลขของเพิ่นก็เริ่มต้นที่พศเอามานำเสนอช่วงนั้นก็เข้า สิบเอ็ดงวดติดนะครับ หลังจากสิบเอ็ดงวดติดมา ก็มาหลุด ช่วงหนึ่ง หลุดแล้วก็พศก็พักบ่ได้มานำเสนอ เซียนเพิ่นก็เฮ็ดลองเบิ่งมันเข้า เข้าอีกเซียนเพิ่นก็บอกว่าพศว่าซั่นช่วงนี้รู้สึกมันสิเดินแล้ว เดินดีแล้วว่าซั่นครับ เพิ่นก็เลยเอามาให้พศลงอีก ลงช่องอีก ช่วงนั้นลงช่องปุ๊บ ก็เข้าติดต่อกันหางวดครับ เข้าติดต่อกันหางวด หลังจากหางวดแล้วก็หลุดยาวเลยครับจนกว่า จนปานนี้แหละครับเพิ่งเอามาลง เพิ่นเพิ่งส่งมาให้ลงสองช่องเอ้ยเอ้ย สอง สองรอบครับขอโทษที่ว่าผิดนะครับ เพิ่งล่มลงไปสองรอบก็ ผลปรากฏว่า เข้าถึงสองรอบครับ เดินดีนะครับเดินดีคือ จันทร์พุธศุกร์ก็ผ่านแล้วเมื่อ วันศุกร์นี่ก็คิดว่า เซียนเพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางเมื่อเซียนเพิ่นเฮ็ดออกมาเพิ่นก็ ต้องมั่นใจนะครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เขียนหัวข้อเลยเด้อครับ ตำลาวเซียนใหม่ ตัวเลขของเซียนใหม่มื้อนี้มี เก้าหางครับ มื้อวันพุธ มื้อวันพุธมีแปดหางครับ มื้อวันจันทร์รู้สึกสิเจ็ดหาง ครับมื้อวันจันทร์ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ก็เข้ามาสองรอบติดครับ เขียนหัวข้อครับท่านผู้ชมเขียนหัวข้อ เลยนะครับตำลาว เซียนใหม่ครับเว้าไทยเว้าลาวผสมกันจังซี่แหละครับถ้าต้องขอโทษขออภัยบางครั้งนะครับ ถ้าเว้ายังผิดไปพี่น้องก็อย่าถือสาเด้อครับ หาลางเที่ยก็ บอกวกไปวนมาก็มีเนาะ เอาเขียนตามครับ จับคู่สองตัว เก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สองสาม หนึ่งสอง สามสี่ แปดเก้า หนึ่งแปดครับ มีเก้าคู่เก้าหาง เพิ่นบ่ได้เน้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดตัวหนึ่งเพิ่นบอกว่าตัวเลขมันก็มีเก้าคู่เก้าหาง ไปกลับด้วยนะครับบนล่างว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเองครับพศก็บ่ฮู้ว่าสิเน้นตัวใดเพราะมันเป็นเลขของเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดมาให้เพิ่นบอกว่าบ่มีตัวเน้นดอก ไปท่อๆกันโลดว่าซั่นเพิ่นว่า ครับถ้าคือจังวันจันทร์วันพุธ ก็วัน วันจันทร์นี่เขาตรงๆครับวันพุธเขาตัวกลับครับ มื้อนี้ ความคาดหวังของเซียนเพิ่นก็บอกว่า คิดว่าไปไสบ่รอดนะครับอันนี้คือความที่เซียนเพิ่นเว้าเนาะพศก็หวังจังซั่นล่ะครับก็หวังคือจังเซียนเพิ่นว่าอยากให้พี่ให้น้องเฮา โชคหมานกันครับเอาเดี๋ยวทวนตัวเลขให้ฟังอีกทีนึงนะครับ สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำลาวเซียนใหม่ จับคู่สองตัว เก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สองสาม หนึ่งสอง สามสี่ แปดเก้า หนึ่งแปด ครับ พี่น้องเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใด เซียนก็บ่ฮู้พศก็บ่ฮู้ ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ คือถ้าเฮามักเฮาชอบก็จั่งเอานะครับ บอกง่ายๆคือชอบจัดขัดผ่านนี่แหละครับ ถ้าเฮามักเฮาชอบเฮาจั่งจัดไป ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไป เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปเปรียบเทียบ เบิ่งกับหลายๆอาจารย์ว่ามันเดินดีบ่มันเข้าดีบ่จั่งซี้เนาะครับเฮาสิได้ มีข้อมูล แต่ว่ามันก็ คือจั่ง เพิ่นบอกนะครับการลงทุน มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้การลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ จังใดจังใดก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็วิเคราะห์ให้ดีๆครับ นี่แหละครับตัวเลขแนวทางก็ตามนี่ละ เก้าสองศูนย์สามศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สองสาม หนึ่งสอง สามสี่แปดเก้าและหนึ่งแปด เก้าคู่เก้าหาง ไปกลับด้วยนะครับ เพิ่นบอกว่าบ่กลับกระตับแตกคือว่าล่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ถ้าสิไปตามเซียนเพิ่นก็ให้ไปไปกลับบนล่างนะครับไปกลับบนล่างครับ ให้แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้แคปหน้าจอไว้ ถ้ามักถ้าชอบก็ ชอบจัดเลยนะครับ เฮามักแต่ว่าอย่าไปเลือกเอาเด้อครับเอาหมดทุกตัวนะครับเอาหมดทุกตัวครับ มันจังสิโชคหมานกันครับเอาถ่ายคลิปก็ให้พี่ให้น้องเฮาโชคโชคหมานหมานกันคือเก่าครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่คำว่าโชคดีนะครับ ให้ได้เฮพร้อมกันนะครับ สองทุ่มครึ่งวันที่สิบสองครับ รวยยกช่องครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ